ความรู้สึกแบบนี้
อืม
หลังที่ให้ตัวเลขมานี่ครับ
ใช่ ก็คืนพอให้ตัวเลขไปแล้วก็ตกกลางคืนมันก็ฝันไง
อืมครับ
คิดว่าเขาในตาม ภายในสามตัวนี้
อ๋อตามที่ให้มา
อืม
2 3 4นี่เนาะ
อืม
อืม ครับ อันนี้มันเป็นเลขลักล่างนี่ครับ
ใช่มันมาทั้งล่างทั้งบนเลย
อ๋อมันมีเปอร์เซ็นต์มาได้ทั้งล่างทั้งบน
ใช่บางทีมันก็แยกกันมาบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งเงี้ย
อ๋อครับ
อย่างสองมาบางทีก็มาบน72อย่างเงี้ยอย่าง
อืมครับ
ถ้าล่างมันมาบางทีก็มา40อย่างเงี้ย
แสดงว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์
บางทีมันก็กอดคู่กันมาอย่างเงี้ย
ครับแสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์มาได้ทั้งบนทั้งล่างด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อืม เลขลักแต่ว่าบางอาจารย์นี่ก็เลขลักก็หลายตัวด้วยเนาะบางคนน่ะบางทีให้เลขลักมาประมาณ4-5ตัวน่ะ
มันก็เยอะมันก็หลายไป
มันก็ หลาย ตัวเกินบางที FC ก็ตามไม่ไหวเนาะ อย่างเนี้ย FC สามารถจับ2
อืม
3 4ได้ไหม
แต่ได้แต่มาจับได้แต่ว่า วงกลมให้เน้นสองเนี่ยเอาสองเป็นหลัก
อ๋อ1 2 ครับ
ให้มันติดสองไป
อืมครับที่2
สองมันจะเด่นกว่าเขา
ไม่แน่นะอาจจะมาล่างก็ได้72 23นี่เนาะแต่ว่าที่
ใช่ใช่ใช่ อืมเองก็ซื้อบนกันล่าง
ให้มามันทั้งบน ครับ เพราะมันมีสิทธิ์มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ใช่
FC เอาเป็น2 3 4อย่างงี้ได้ไหม
ได้
ได้เนาะแล้ว
ได้
เพราะมันก็
ถ้าอยู่ที่เราชอบถ้าเราจะจับเรียงซื้อเรียงเลยก็ได้
อืมครับ
มันก็มีติดออกบางทีมันก็ออก มันออกข้าม
บางทีก็2 4อย่างงี้เนาะ
บาง ใช่บางทีก็นี่เลยสามสี่เลย
อ๋อบางทีก็3 4 2 4อย่างงี้เนาะ
ใช่
แต่ว่าก็คือจะมีนี้3ตัวนี้2 3 4
อืมใช่
มันเป็นเลขกำลังวันใช่ไหมครับ
ไม่เป็นเลขสูตร
อ๋อเลขสูตร
แต่เราคัดมาแล้ว
อืมถัดมา
อืม
ก็ถือว่าเข้าตรงเนี่ยนะสูตรนี้เนาะ
ใช่
ที่ว่าให้มาก็เข้ามา2-3งวดแล้วนะครับ
คัดมาสามตัวบางทีมันมาสองตัวเงี้ยบางทีมันก็แยกกันมาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ส่วนใหญ่นี่จะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ครับหรือว่า
ใช่แต่ ช่วงหลังนี่มันจะมาทั้งบนทั้งล่าง สองงวดสามงวดแล้วนี่
อืม ครับ
อันนี้มันเข้างวดที่สี่แล้วนี่
อืม
ที่เราที่ทำมา
ครับ อืมสังเกตว่าที่เขามานี่เขาตรงๆเลยเนาะ
ใช่
ครับไม่ค่อยได้กลับเท่าไร
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็เด่นบนเด่นบนเด่นล่างมาให้เนาะเจ้าเองก็เอาบนล่างกันไว้อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
ครับ ชอบนะเลขตรงใจเลยเนี่ย023 723ชอบ เลขคล้ายๆกัน04ก็คล้ายๆกัน แต่ถ้า FC อยากจะจับงี้ก็ จับ2 3 4อย่างงี้ก็ได้เนาะ
จับได้
ครับ
ถ้าเราชอบ เอาสี่มาไว้หลักร้อยก็ได้อย่างนี้4 3 2อย่างเงี้ย
4 3 2
กับ 2 3 4อย่างนี้ก็ได้
ครับ แต่ว่าของเซียนที่จับให้นี่เป็น072เนาะ
ใช่
023ก็คือว่ามีนี้2เนาะ
ใช่ไม่ให้มันหนีสอง
บนนี่ไม่ให้นี้2เลย งวดก่อนนี้เลขลักมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
มันเข้าทั้งสามตัวเลย
มันเข้าทั้ง3ตัวเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
7 8 9
เซียนให้มา789เนาะ
ใช่มันเข้าหมดมันเข้าสามตัวมันเข้าด้วยกันหมดเลย
ทั้ง79ทั้ง89
นี่แหละ
งวดนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้เนาะ3ตัวนี้
จะไม่มี
ไม่แน่อาจจะ2 3 4อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ว่าเลขมันออกไม่ตรงวัน
มันถ้ามันออกแปลกๆก็มาออกมาทำนองนี้แหละ
ครับเพราะว่าเลขมันออกไม่ตรงวันเนาะ
ใช่
ถ้าเลขมันออกไม่ตรงวันสังเกตเลขมันจะออกแบบพิสดาร ว่าไปดูอันสถิติย้อนหลังเลขออกไม่ตรงวันจะออกเป็นเลขพี่เลขน้อง ก็ให้ FC พิจารณานะครับผมแนวทางเนาะ อัน3ตัวนี่เซียนเน้นเป็นตัวไหนครับ
นี่ 072เน้น 072
072 โอ้เน้น 072ให้เขาตัดเลนเลยเนาะ
ตัดเล่นได้72 2ชอบ20ก็เอาได้นี่
20ก็ได้เนาะ
ใช่
30ก็ได้เนาะ
ใช่
30นี่ก็ออกบ่อยเหมือนกัน30งวดนี้ในตารางเขาว่ามันจะมี0ไม่แน่มันอาจจะมา0ก็ได้เนาะ ครับอาจจะเป็น0 2 3นี่อะไรเป็นเลขเรียงก็ได้
ใช่ใช่ ตัดเล่นก็ไม่กี่ตัวนี่20 72
ครับ
23 30
ครับ
40เราก็มีแล้วนี่
หรือว่าจะเอาแต่ตัวหนึ่งก็ได้เนาะเพราะว่า
เอาตัวเล่นก็ได้
ของเซียนไหมาส่วนใหญ่เขาแต่ตัวเน้นนะไม่ค่อยเขาตัวรองไตรส่วนใหญ่จะตรงตัวเน้นตลอด ล่างนี่ก็เน้นไปที่40เนาะ
ใช่
ส่วน31นี่ก็ลองกันเอาไว้
กัน ไปไม่ แล้วแต่ถ้าชอบก็เอาถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องก็ได้
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะเพราะว่า
มันเลขมันออกยากอยู่
31มันเลขไม่ค่อยมงคลนะ31 หลังจากที่ว่า เซียนให้เลขชุดล่างมาเนี่ย ก็คือเซียนฝันใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือว่าฝันแบบเนี้ยเลขมันอยู่ในความรู้สึก
อยู่ในความรู้สึกคิดว่าเลขถูกแล้วแหละ คิดว่าให้ที่เลขที่ให้ไปเนี่ยเข้าแล้วแหละแต่ไม่รู้จะเข้าตัวไหนแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ เซียนก็ให้เป็นแนวทางเนาะให้ FC พิจารณาดูนะครับผม
ลองนั่นดู
ครับ ไม่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะเพราะว่าเลขนี้ตรงใจแอดมินมากเลยเลขคล้ายๆกัน ตรงใจจริงนะมันตรงกันหมดเลยอ่ะ
อืม
แล้วในนี้มันก็มีในตารางเลขล่างด้วยที่050น่ะ
อืมอืม
อ่ะตัวนี้ก็ตรงกันนี่723ตรงกันหมดเลยเลขบน
อืม
แต่31นี่ไม่มีแต่31เอาเป็นตัวกันไว้เนาะ
กันว่าจะตัดทิ้งเลยก็ได้31
FC ไม่ชอบก็ตัดทิ้งก็ได้เนาะ
อืม
31เปลี่ยนจาก31เป็น32 34อย่างงี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่งามกว่า เปลี่ยนเป็น31เป็น34งามกว่า
34ก็ได้
อืม
41 41ก็มีแล้ว เป็น32 34อย่างงี้ก็ได้ว่า32
อืม
32ก็มีแล้ว ฮะ เปลี่ยนเป็น34ดีกว่า แต่ไม่แน่ใน34ก็เคยออกเนาะ
อืม ออกบ่อย
34ก็ออกบ่อย เน้น072 072นี่เป็นตัวรอง023เป็นตัวรอง ครับ สองตัวล่างเน้น40เนาะ
เนี่ย
สามตัวบนก็ 072
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเอา7มาใส่ก็23นี่เลขตรงกันเลยเนี่ย723ให้ FC จับอีกก็ได้เนาะเลขลักนี่
ใช่
เพราะว่าเลขลักนี่ยังไม่เคยรุดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ยังไม่รู้
ครับ
บางทีมันก็แยกกันมาบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งเนี่ย
นะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม นะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมให้ FC พิจารณาดูนะครับ ตัวเน้นในวงกลมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ